บัดเน โอ้ยนอแม่จังหวัดต่อจากนี้ขอประกาศรายงานตน เบิ่งก่อนเด้อ นอแม่น้องให้ทุกคนรู้จักฉันผู้ที่มาแสดงแล อีแม่เอ้ย แม่ใหญ่เอ้ยจ๋าเห็นไหมเฮ้ย จ๋าแม่แม่ เออ โอ้ยน้อแม่นี่ละเด้อจานสำรอง ตายว่าเสียบ่บอกซื้อหลุยไปซ้ำกันยังวะ สำรองพนันน้อแม่เนาะ ซ้ำทอ สัตว์ภาษาไปใส่บ่ได้เป็นพระเอกน้ำเขาเจ้าใจเป็นแต่พระรอง โอ้ยน้อแม่นี่ละเด้อจานสำรองแท้ว่าปลอมแปลงแม่แต่น้อยน้อแม่น้อสำรองจริงดอกซื้อคอยบ่อำอึงดอกหนึ่งสอง หนึ่ง ซื้อสำรองดอกนี้นางย่อมาจากจอสรอเด้อแม่เด้อ จอสรอย่อมาจากจานสำรองบ่แม่นจอสอ รอย หนึ่ง อีแม่เอ้ยสำรองเด้อน้ำคอยแต่เดิมที่พ่อแม่แต่ง จานสำรองคนปีเรือดำแดงบอกแกงแกงลอดดอกคอยบ่อำเอิงดอกหนึ่งสองอังอังอัง อัง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เนี่ยยักมันขึ้นบ่ได้อีแม่ฮอนจนว่า โอ้ยน้อแม่การเทศเสียงน้อพี่น้องมาชิมมาพ่อปั่นกลางเสียงบ่ จาง จังบ่ใส่กะแต่ว่าพอฟังได้ อีแม่เอ๋ยขันโยมพ่อโยมแม่บ้านกุดเสือกสนใจ เชิญจะฟังทางนี้ขันโยมชอบฟังเรียเชิญทางนี้สิพา เที่ยว โยมแม่เอ๋ย จ๋าให้ชื่นใจนะคะ เทศมือนี้สลึงบาทจานสำรองบ่ก่อเกี่ยว มาให้ยากน้ำได้แม่เด้อสลึงหนึ่งอาชีพต่างบาทหนึ่งหนนะ รับรองบ่บ่ยั่งดอกเพิ่นเอาไปหมดแล้ว ไอ้คิดอารมณ์อ่อนทอเขาว่าใส่ดอกเงินสลึงซุมือนี่เนาะ อ้าวจังหวัดเทศเมื่อนี้พอประหยัด แม่บัวเผาเอ้ยสละยุนีบนา ยี่สิบบาทจานสำรองกะบอกเกี่ยวเด้อพอประหยัดเด้อ โอ้ยเรืออากาศตีหญิงสีรินทาโอ้ยสีเรนาภาโอ้ยใส่ละโยใส่ละ ห้าสิบบาทก็ไม่เกี่ยว นะจ๊ะ นะฮะ เด้อจ้าเด้อ ยังก็ปุ๋ยบัดทีว่างัน ปุ๋ยจ๋าเด้อ โอ้ยน้อแม่ขอ อย่างเลียวว่าจะมีน้อแบ่ง ร้อยขาดจะนอปุ๋ยเอ้ยลิ้นหลวงพ่อนี่เนาะสำรองคอย เมื่อยบ่เป็นแล้ว ละนาศาสตร์ทา โอ้ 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 โอ้ย นาโอ้ย น้อยน้อย น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวให้กับพี่ยามก่อน โอ้ยยามเนี่ยก็ยามเสด็จกับโบจักอาปากละ มาเขาตลาดละอาเซเวเซเวปุ๋ยเอ้ยจะมาเป็นจะไหนดอกเอ้ย เอามันมันได้อีแหละครับว่าสั่นกูบ่ให้มึงเมียบ้านน้ำเด้อ ข้าประทานอภัยเด้อผมหลวงพ่อพระครู เออหลวงพ่อพระครูหลวงพ่อเจ้าคณะเฮามาอยู่นี่บ่นี่มีบ่ เพิ่นบ่ทันมาติ มีแต่ลูกน้องเพิ่นติ ลูกน้องจะได้มาใหญ่เดี๋ยวดู ขอโทษเด้อผมเด้อสำคัญแหละกับผม ร้อยกว่าโล ร่วมกันสองคนดอกหวะ เอาฟังต่อโอ้ยลืมถามมามวนบ่ล่ะแม่ มวนบ่จ้า ก็ดีใจแหละเนาะคันว่ามวนก็ได้เนาะ เออหลวงพ่อครับมวนบ่ผมโอ้ย อันมีแม่ทางนี่มวนบ่จ้า บ่มวนจะได้ก่อนหากินข่อยตัว เออบางหันกลับไปว่าญี่ปุ่นนี่แม่เอ้ยทางคู่เมืองปุ่นทางทะเมนชัยว่าแต่ว่าจบก่อนนี่ปั๊บแม่เอ้ยลูกขึ้นมามันจิตำกันว่ามันจิแตกหนีกับบ่แม่นญาติกันมาแถมสมพานคือบางหันละเนี่ยบ่ท่านได้ออกจากยามอยู่จากใบแดงใบเศร้าเคืองยามอยู่เนี่ย เอาบัดมาบ้านเฮาก็สมาได้ตั้งแต่น้ำเจ้าภาพแต่โมมานั่งอยู่นี่คือบ่ทันใด ลูกท่านแม่แม่ผู้ใดลูกก่อนก็ได้บุญก่อนได้แม่เด้อ อืมได้มาคักกักแหละกับผู้ใดบ่ลูกบ่โยกะ บางการเรื่องก็จังคอยมาท่านก็ได้บุญน้ำเพิ่นเอาบ่ได้ลูกแล้วเมียบ้านคนละงานไม่เกี่ยวกัน เหมือนแต่ยุพุ่นพระจะได้กล้ามาอ้างทางนี้เนาะ คนละบุญเด้อ เออคันผู้ใดลูกแล้วมีบ้านเลยจ้างก็บ่ได้บุญน้ำเพิ่นนะแม่เด้อเออคันผู้ใดบ่ลูกบ่โยนั่งฟังเทศน์จนจบน้ำมูน่ะบ่ไปใส่มาใส่ท่านก็บ่ท่านสาวตัวแม่เกี่ยวกินติ่นในแม่สาธุ ระวังให้ดีนะ มาดเน ทาโรเกธาใจจนลาปัตตาโก ไปเดนอเจตโทอาทังดอกกังในกระใจเต้น แดง การจำเป็นเดงบาเป็นปัตตานอ เข้ามา สู่ไปเดนอคนที่ลูกตาสวยกูนอแห่งบอก ปาตาเอ้ยว่าแม่นางสิย่อเย้ยกะลวงหลอกให้ดีใจ ใจไหนเธอสิมารักกันจำเราคนใส่ ไปได้นอสิโสเอามือกวดดวงดาวที่เหนือเมฆว่าปันมาเฮาสั่งอย่าไก่ร่อนตอนเสนี ยานลายเด โอ้ โอ้ยยานบุพเพที่เคยสร้าง บ่สมนางคน ของหนึ่งตาตาเอ้ยนางผิวพันดอกคือทองเฮานี่หัวพางให้ตะกุนต้อย เกียรติคุณ หนึ่ง ยานลายเดยานคือมวยขามบนเขินชกกระดนนอก ยานลายเดยานที่นำลงเปดอกนางเอากะปันนั่น บ่เคยปันเอาไว้เจียมสังขาร เจ้า ของอยู่ นิ่ง มาสังเป็นแต่นอกกู อาควรลวงหลอกหลอดลวงเล่นหลอกกะใจ เนี่ยเสียวหน้าไปเจียงไว้สุขเจียงไว้ทางใด บางยานนางเอ๋ยเฮ้ยหัวควรเยยโอ้ยกูบอกคือบ้าน แนวจันทานน้อยต่อย ตำหนึ่ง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 โอ้ยเดี๋ยวน้อกายดำออดปีพ่อป่านเมื่อดอกท่านสาม หนึ่งนางพ่อเคอนั่งป่าจะแมงไก่ลงมาเกิดชาติกำเนิดลูกก็โอ้ยนางป่ากะบอปานบาสิหันกะบอกกาม ยตกประมากะใจมอง ย่านไหลเด้ย่านแต่แนวทองสิหลอกกานอดำปี กันแม่ที่สิไหลทอน ตกลงมน อ้ายบ่ว่า ลา ย่านไหลเด้ย่านแต่หงหลอกกาขันนางกาหวมไอ้กะขอย่องขอปะ เตือว่าบนล้นเก่ากันนางเราเป็นความจริง มันใหญ่ยังมีหลายหลอกโอ้สายตาย ย้อน ปาตาเอ้ยอาจจะซาดอกตาเขิน ควันกวางน้อ ต้องจำลอง ย่านลายเด้ย่านสาตาตกไตเขียวจำต้องเพิ่งเจ้าของย่านนางร้องซิมสมบักเนาสีบานเบอร์ลังแต่หัวรถสมสีหัวล้อดอกฟ้าบานไอ้นี่เปรียบเหมือนตาลนกไปดวนลอยลอย ยกกลางทงเสปงยอดตัวสิกว่าย่านกะบอก ขอย่อมือเนื้อจันเก้ากันนางเราเป็นความจริง ลานางเอ้ยขันมาเห็นความเกลียดกันนอกล่วงกระบุญล้น อาโกจมจะเคยสั่งแม่งด้วยน้ำนาง โอ้ยกระสวม นิ่งยานลายเลยยานบ่เป็นคือความลานางเอ้ยยานบ่เป็นดอกคือความเน่ เทพจำแรงกันแจ้งดอกพอให้ดอกที่ตา ปาตาเอ้ยก็ใส่เคยดอกไปย้อนน้ำพอยิงตั้งลานเมลกันไม่แน่พอเกินเพียกะเกินเจ้าแล้วแต่วันมือก็เลิกเห็น กันบ่เป็นตาลาง ล่างบ่ได้น้องก็สิได้เลย ข้างนิ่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 งว่าเอ้ยน้อเจ้าพวกว่าดอกยอม ก็เออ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 โอ้ยก็เจ้าพวกดอกตอน ขันนางเป็นแม่ห่างจะโง่คงดอกไว้หา ได้บนน้ำผ้าบ่ว่าได้ทางไอไม่ใช่โสแจมไป ดอกทางซ้ายไอบ่ว่า สาธุสาโมทนา ขันนางเป็นดอกจังสัน ขันมันเป็นจังสันสวรรค์ฟ้า แม่น ปอนลู งสวรรค์ฟ้า แม่นปอนลุง ย นะโอ้ย เด้อนางเดิม